ใบเฟิร์นถ่ายภาพคู่นายณภัทรแต่ภาพสุดท้ายถูกโฟกัสที่มือเต็มๆ เราไปดูอีกหนึ่งคู่หวานๆกันเลยค่ะ ออกมายอมรับและใช้สถานะคำว่าแฟนได้อย่างเต็มปากแล้วสำหรับคู่นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก กับพระเอกหนุ่มนายณภัทรและก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆที่ทำให้แฟนๆได้ฟินตามอยู่เสมอ ล่าสุดนะคะใบเฟิร์นพิมชนกก็ได้โพสต์รูปคู่นายณภัทรที่ดูเหมือนเป็นเพียงภาพยืนถ่ายคู่กันธรรมดาธรรมดา แต่ damage ความน่ารักของคู่นี้กลับพุ่งพล่านขึ้นมาจนเกินต้านอยู่ เมื่อได้เลื่อนไปดูภาพสุดท้ายก็ทำเอาหลายๆ คนแอบกรี๊ดกันสนั่น เนื่องจากเป็นภาพที่ถ่ายเห็นใบเฟิร์นแล้วก็นายกุมมือกันอย่างแน่น พร้อมทั้งส่งรอยยิ้มเขินๆมาให้อีกด้วย เห็นเขารักกันแบบนี้แล้วใครไหวก็ไปกดเลยจ้า